สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2567 ค่ะ วันนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาหาเซียนดินนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายเซียนดิน งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ค่ะ มาเบิงมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าเซียนดินจะเน้นจะฟันให้ตัวใดเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นจะฟันดีบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม มาฟังน้ำกันค่ะ
เอาเดี๋ยวบ่เห็นรถอยู่บ่เนาะเอาลากขึ้นเปิดที่นี่เสร็จแล้ว
มันกระจกมันแตกละเอียดเลย
เห็นตรงแตกละเอียดเลย มันหอดบ่หรือมันโดนพร้อมบ่
มันอาจสิแม่นมันโดดน้ำล่ะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอามาครับมานั่ง
สวัสดีค่ะ
ก็เลยอัน
เพียเนี่ย เออ
เมื่อวานมันแตกแต่มื้อพุ่นละวันที่8แต่ว่ากันมาทำไปเปลี่ยนเมื่อวานนี่
เขาจะไปเปลี่ยนบ้าน
ไปเปลี่ยนเมื่อวานนี่
บ้านนี้ก็เลยเอารถไปจอดข้างในวัด
เอารถไปจอดไปทั้งไง
มันห่อน
เออมันหอด
มันห่อนเลยรถกระจกแตก
เออเอาจอดข้างในดีดิมันก็ห่มผมว่ามันมีห่ม
แต่ กระจกมันเลยแตกกันเลยโอ้ บ่แม่น มันสิบอกเลขคือว่าจังใดก็แต่คือว่า
ทะเบียนหรือจะออกทะเบียนรถปะ
โดนแล้วเนาะ
ทะเบียนตัวใดคะไอดิน
9886
9886
986
แต่ว่าเลขบ่ดังเลยเนาะ
บ่ดังบ่ดัง
ค่ะบ่ดัง
บ่มีผู้ใดสำนักใดก็บ่ค่อยมีเลขเอง
เออ หนึ่งวันที่แล้วนะพี่น้องเนาะ14ให้ล่างไปบน ทีแล้วเลขฝันนี่แม่นคักเนี่ยอันนี้เป็นชุดที่วันตัดให้พี่น้องชุดที่ตัดให้เหลือหน่อยแต่ชุดที่แรกให้เด่น14เด้อ แต่ว่าเลขฝันนี่เพิ่นมาคักคือ46ขึ้นมาครับ2ตัว46นะครับ เลขฝันขึ้นคือ46ตรงๆสองงวดเลยสองงวดแล้วนะครับงวด63ก็ออก36เนาะ
อ๋อ 36
งวดนั้นให้บน 36
ครับ
เขาเลขฟัน
เขาเลขฝัน
มันนี่เขาเลขฟันเลขอันมัน
เขาเลขฝันเลขคำนวณกับเขาแต่ว่าให้ล่างไปบน
ล่างมันเป็นโดดกันตั้งแต่เนาะ
เออ
เขาก็บอกว่าถือกัน
เอา มาเบิ่งชุด น้ำเสี้ยนดินอีกนะครับมื้อนี้
ผมมันบ่ทันได้เฮ็ดตัดแม่นอยู่มีแต่อันเก่ามาเทไปซื่อครับ
อันเก่าบ่ บ่เปลี่ยนแปลงมันบ่
บ่เปลี่ยนหรอกครับ
บ่เปลี่ยนมาสั่นเพิ่นว่า
คิดแต่ว่าอาจสิอั่น
จังไดมีตัวเน้นเพิ่มบ่
คันแม่นอันนี้เน้นลงก็สิตัดเหลือก็สิให้แค่สองคู่นี่นะ15เน้น15กับ39นี่นะ
ครับเบา
ผมมันเน้น
อืม
แต่ว่าเบาเท่าเขียนชุดตัดให้
ครับคือตัด
อย่างละไอ้บนนี่จะมีหาคู่
ครับ
ล่างมีหาคู่
ครับ
หลักก็จะเน้นแค่2คู่
ครับสิเน้นแค่สองคู่
ท่านผู้ชม
ที่ว่าตรงมันอาจสิมาสองคู่นี่นะผมบ่มาตัวนี้ก็สิมาตัวนี้ ตัวล่างก็คิดว่า ตัวนี้ล่ะ
ครับ
กับสองตัวนี้
ชุดบน เดี๋ยวนะครับบ่าวไทยเบิ่งชุดที่ เส้นดินเพิ่นให้ชุดเต็มนี่คือชุดเต็มพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเบิ่งชุดเต็มน้ำกัน นะครับชุดเต็มนี่เส้นดินที่เพิ่นให้ชุดเต็มนี่พี่น้องชุดเต็มบนล่าง นะครับวิ่งบน3กับ1นะครับวิ่งล่าง3กับ5โอ้3ชุดหลัก3นี่บนกับล่างคือกันเล่นมาครับผม
ครับครับคือกันเลย
พี่น้องเห็นไหมครับ
มีสิทธิ์มาบนมาล่างนำกัน
3นี่31 33 35 37 38 39นะครับชุด3นี่ทั้งบนทั้งล่างคือกัน
ครับ
นะครับ ชุดบน1ขึ้น11 13 15 17 18 19หาล่างคือหา1หา3หา5หา7หา8หา9นี่คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มของเซียนดินนะครับชุดตัด
เหลือบนหาล่างหา
บนนี้เหลือคู่ใดนะครับเซียนดินบน
แต่กันผมสิเน้นให้มื้อนี้เน้นให้สองคู่นี้
เน้นให้15กับ39
ครับ ชุดบน เน้นให้เน้นซ้ำนี้นะ
ชุดบนตัดออกแล้วเหลือ15 17 19 35 39ถ้าเอาสองคู่คือ
15กับ39
15กับ39เท่านั้น
ครับ
โอ้ มั่นใจบ่งวดเนี่ย
มั่นใจครับมัน
<laughs>
ว่ามันมั่นใจ15นี่มั่นใจหลาย
มั่นใจ15
พอหลังจากอันนั้นไป มันนั่นแว่นตาพอดีแว่นตาผมก็หักขาหนึ่งบัดนี้
อ่า
ยังมื้อคืนมาฝันว่าไปซื้อแว่นตาไปหาซื้ออันไอ้รหัสอันนั้นมันนั่นเขาว่าเลนมันเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ
1.25 ไปหาซื้อร้านใดก็บ่มีขายว่าซั่นเพิ่นบ่มีขายว่าซั่น
อืม อืม อืม
แว่นตาอันเลนแบบนี้ว่าซั่น
อืม
ค่ะ
เอ้าคือบ่มีเนาะบัดนี้สิไปซื้อไสมาใส่เนาะแว่นตาเราคันบ่ใส่ก็บ่เห็นหุ่งในความฝันผมนะ
อ่า
ค่ะ
บัดนี้ก็ออกจากหั้นมาบัดมาได้ลูกน้อยแหม
อืม
ได้ลูกน้อยผู้ชายกำลังเว้ากำลังย่างได้นี่
อืม อืม
อืม
คืนเดียวกันเดะ
อืม
ค่ะ
เอิ้นพ่อเอิ้นหยังก็ได้อ้าเอ้าคือบ่เคยมีลูกผู้ชายจักเที่ยมีแต่ลูกผู้หญิงกำลังเว้าเป็นกำลังย่างได้
อืม อ่า
ค่ะ
ก็เลยเอ้า
อืม
แต่ว่า125นี่
อืม
ที่ผมว่าอยู่ในสามตัวเนาะที่ว่าวินนั่น
อืม อืม
มันบ่มีนี่แม่ว่ามันบ่แม่น25บ่
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้ลูกชาย
อืม
ลูกชายก็เอ้า
อืม
ลูกชายเด็กน้อยตีเป็นหนึ่งก็ว่าได้เจ้าของก็ตีเป็นห้า
อืม
ค่ะ
เอ้า
อืม
สิบ่เข้าแล้วบ่
ก็เข้ากับความฝันที่แรกเนาะ
15แม่นเข้ากับความฝันเจ้าของ
ค่ะ
อืม
เอ้า15แล้วแปลว่าเพิ่นสิเน้นบ่ตัวนี้บ่สมมุติ
อืม
เอานี่ครับ
ก็เลยคิดว่าสิมั่นใจนี่ล่ะ
ค่ะ
มั่นใจ 15เอาท่านผู้ชม
มั่นใจ15
อันนี้เซียนดินเพิ่นลงให้งวดนี้นะครับ บนอย่างเดียวคือว่าตรงมี3ตัวนี้
ครับ
901แต่ว่าบ่มี3
บ่มีครับ
บ่มี3ท่านผู้ชม อันนี้เป็นอีกสูตรบ่หรือจังไหน
มันเป็นสูตรบนแบบว่าสามตัว
เพราะ ว่าถ้าสูตรที่ให้นี่คือ
ครับ
3กับ 1ติด1 แต่ถ้าสูตรนี่ 3ตัว901
มันติดหนึ่งนี่เด้อ แม่น มีหนึ่ง ครับ
ก็ติด1
ครับงวดก็
แต่ว่ามี3
บ่มีสามแต่งวดก่อนมันเป็น890
อืม
ศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะ
ค่ะ
ศูนย์เป็นหลักร้อย
งวดนี้ผมว่าหนึ่งมันสิมาหลักหน่วยบ่หลักหน่วยก็หลักสิบ
อ่า
มันมีสิทธิ์ว่าคันหนึ่งมาอยู่หลักหน่วย หลักสิบเนี่ยอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้สินะ
อืม
อาจจะเป็นสามอาจจะเป็นห้าจังซี้นะครับ
ชุดล่างนะครับผม
ครับ
ชุดล่าง
ชุดล่างก็เน้นสองตัวนี้ครับผมจะเน้นสอง
ชุดล่างตัดเหลือ35 39 51 57 59เน้น35กับ57
ครับเน้นสองคู่
ท่านผู้ชม เลขไม่น่าลงทุน เลขไม่น่าลงทุน 12 16นะครับ เอาบ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงอยู่พี่ให้ 38 30 58 50
พี่อยู่พี่อยู่พี่ เลขไม่น่าลงทุน ข้างหลังพี่
โอ้ย
58 50 27
67
67นะครับ
เรื่องนี้มีแต่เลขดังแต่ละสำนักเลยเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
50นี่ 50 58นี่กระดัง
แม่น อันนี้เลขของบ่าวเฒ่าเลย
เออ ตัวมักเลย
ตัวแชมเปี้ยนลง
ตัวแชมเปี้ยน เอาแต่ว่าดังมากเลยที่ 50นี่
ดังครับ ตัวนี้ก็ดังนี่ 67นี่ก็หลาย
67นี่
หลายสำนักมานำกันได้นี่ ผมเบิ่งในแต่ละคลิป
27นี่
แม่น ตัวนี้ก็ถือว่าเขาวินนำเขาเจ้าคือกันเห็น
30 38นี่ก็คือกัน โอ้ แม่น ดับแต่เลขดังเด้
แต่ว่าคือถือเลขดังเนี่ย
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนชุดตัดให้ได้อพี่น้องได้อ แล้วก็เขียนเลขฝันเขาได้แล้วบ่ โอ้ เลขฝันคือเก่าบ่
ครับ
215
แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันเป็นวันที่ 9 บ่ วันที่ 9
คืนวันที่ 9 แม่น
คือฝันว่าไปย้าย ไปพ้อย่าย ไปบุญนี่แหละ ไปบุญมันคนหลายหลาย ไปวัด มันวัดบ้านเจ้าของคือจังใดนี่ล่ะ คนหลายบัดนี้ เพิ่นละเอาของ มีแต่ของหวานเต็มอยู่ เลยหยิบเอาสองห่อ เลยย่างไปในครัว เลยไปเห็นยายเจ้าของ ยายผมนี่ล่ะ เพิ่นเสียแล้ว
ค่ะ
บัดนี้เลยว่ายายอันมาหยังล่ะว่าซั่น มาหาถ้วยไปใส่ของหวานกิน กินของหวาน ก็ได้กินพร้อมเด้ ได้กินบัดนี้ย่างออกมา เพิ่นละว่าอันผู้ใดสิมาเฮ็ดอันสังฆทานว่าซั่น ให้เอาศีลมา ให้ศีลมาสี่ตรงว่าซั่น เอ้า ห่วย คือสิได้สังฆทานได้ใส่ศีลอยู่บ่ คิดว่าในฝัน คนก็มานั่งหลายเด้ พระเพิ่น บัดนี้พระก็มาสี่รูปพร้อมเด้ พระย่างไล่กันมา แต่ว่าถือโตะ ถือคือคล้ายคือห่มศีลมาผู้ละอันนี่ ศีลผืนสีเขียวผู้ละตรงละตรงพระ เอ้า ห่วย มันแม่นแนวอยู่บ่ พระคือสิเอาศีลพาดบ่ามา
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นเป็นพระแท้ล่ะ เพิ่นใส่น่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาศีลมาพาดพาดคุ้มๆ สินะ มาคุ้มคือเฮาคุ้มบัดนี้ พระนั่นสี่รูปเห็นย่างเรียงกันเลย แต่ว่าเพิ่นบอกว่าคันจะมาเฮ็ดสังฆทานนั่น ต้องเอาศีลมาสี่ตรงเด้อ มันจังสิถืกว่าซั่น มันสิแม่นว่าซั่น มันสี่สิขึ้นมาอีก
โอ้ย <laughs> จักสิสี่หยังแล้วเนาะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อน
สี่ก็สิบ่ 48 บ่
ครับ
ผมว่าเป็นสี่ ผมก็ตีว่า 48 49 แล้ว
เออ แม่น
เพราะว่าพระก็ยังไดก็สี่องค์อยู่แล้ว พระก็ตีเป็นนามเก้าเนาะ
จ้ะ
ก็ยังพ้อ
แปด
นามแปด นามเก้า
ก็ยังพ้อผู้เฒ่านำแหม
ค่ะ
สิมีว่ามีผู้เฒ่า แล้วก็มีแต่ผู้หญิงหลาย สิบ่ค่อยมีผู้ชาย
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อน
49 ก็ถูกเลขดับ
ก็ถืกเลขดับอีก ก็เลยว่า เอ้า มันก็สิได้สิถืกแต่เลขดับ ก็เลยสิบ่ซื้อ
ค่ะ
ผู้ชม
เป็นความมักส่วนตัว
แคปหน้าจอนี่ชุดตัดได้อพี่น้องเด้อชุดตัดบนล่าง นะครับ แต่ว่าเด่นบนเนี่ยเซียนดินว่า901ต้องมี
ต้องมีครับ
นะพี่น้องต้องมี
แม่น
นะครับชุด3ตัว5ผู้ใดมักเนาะเซียนดินเนาะ
มักแลนเนาะ
901ต้องมีได้อพี่น้องเด้อเด่นเนี่ย นะครับ
ลางเที่ยก็มา
ตากับชนกันที่หนึ่งเนี่ย
แม่นชนกันทีหนึ่งเห็นบ่
ครับ
นี่งวดก่อนนี่ มันบ่ติดถึงศูนย์เนาะแต่ว่ามันเป็น890แต่ว่าศูนย์ไปหลักร้อย
จ้ะ
เอา15 17 19 35 39เซียนดินฟัน2คู่15กับ39กับตัวน้ำนะครับเนาะ
ครับกลับนำไปละกลับนำเนี่ย
เพราะว่างวดนั้น63กับมา36งวดที่แล้ว14มา41วิ่งล่าง3กับ5ชนกันที่3ด้วยพี่น้องเด้อ35
แม่น ไป
39 51 57 59ให้เน้น2คู่35กับ35กับ 57ชุดตัด
ครับ
เลขไม่น่าลงทุนพี่น้อง
นี่แหละติดใจเลย
นี่ท่านผู้ชมมีแต่เลขดัง นะครับ50เซียนดินบอกงวดนี้ไม่น่าลงทุนบ่หนามา เลขฝันนั่นคือเก่านะครับเนาะ
ครับคือเก่า
ฝันที่ว่าฝันเห็นแม่เป็นป่ะครับ
ครับ ครับฝันว่าไปขายของเก่านี่แหละ
ไปขายของเก่า
ครับ
นี่ครับเลขฝันอย่าลืมเลขฝัน110 215กับ069อันนี้เลขไม่น่าลงทุน นะครับอันนี้ชุดเต็ม นะครับชุดเต็มอันนี้ชุดเต็มบนล่างพี่น้องแคปหน้าจอใส่กันไว้ นะครับ อันนี้ตัดออกมาให้แล้ว นะครับ FC ผู้ลังคนเพิ่นก็มักชุดเต็มเด้ เพิ่นว่าได้เบิ่งเพิ่นว่า
แม่น
นี่ครับชุดตัดก็ตัดออกมาให้แล้วพี่น้อง
แม่นคั
โอ้ปิว
นเฮาสิบ่บอกเพิ่นว่าเอ้าคือมาคัดเหลือส่ำนี้หาผู้เพิ่นบ่มักในที่เฮาวงเนาะ โอ้เลขผมมักอยู่ตัวใดนี่แต่ว่า อยู่ในสูตรเพิ่นยังมีอยู่ไปเลือกซื้อเอา
จ้ะ
เฮาก็สิเป็นตัวเลือกนะครับ
เอานะครับท่านผู้ชม เซียนดินกันเน้นให้แล้ว นะครับ หาผู้ใดมักเลขฝันกันนี่110 215 15กระตรงกับนี่ชุดบนชุดล่างเลยมี 15กับ 069 069นี่บ่าวเฒ่าเขียนให้ดอก
ครับ นี่แหละ
เพราะว่า แม่อายุ 69 แต่ว่าแม่เพิ่นเสียแล้วเพิ่นฝันเห็นแม่เซียนดินว่าบ่าวเฒ่าเรียกว่า069
แม่ 69 ตอนเพิ่นเสีย
50กระดัง27กระดัง
แม่น
38กระดัง
ครับ
30 58นี่ดังพี่น้อง
แม่นกลับมาดัง
เซียนดินบอกว่า บ่น่าจะมาเลยพี่น้องได้เป็นเพียงสูตรนะครับผู้ใดมักกระติดไว้
ครับ
นะครับเอาแคปหน้าจอพี่น้อง นี่ครับชุดเต็มกับชุดตัดนะครับ
เฮาเฮ็ดตามสูตรเนาะ
ตามสูตรครับผม
ปัจจุบันแม่ผมการันตีเอาคอขาดเราก็บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs>
ค่ะ
เฮาเฮ็ดตามนั้นมันก็มันก็ช่วยลดต้นทุนอยู่แหมครับมันก็ ตามว่ากูสิซื้อเบิดทั้งนี้10ตัวว่าซั่นมาถือตัวตัด ผมว่าอ้าวตัดไปถือไปตัดซะ5ตัวจังซี้เอาก็เหลือ 5 เหลือน้อยลง
งวดที่แล้วนี่ตัดกับตัดอยู่เด้งวดที่แล้วนี่เห็นไหมครับ50งวดที่แล้ว16ดังๆนี่ก็ยังบ่มานะครับเซียนดินมาเลขไม่น่าลงทุนเห็นไหมครับงวดที่ผ่านมานี่กระดับอยู่ นะครับท่านผู้ชม อันนี้ของงวดที่แล้ว อันนี้ของงวดนี้
ครับ
16 สิงหาคม 2567 นะครับผม เอา ขอบคุณเซียนดิน
ครับ
นะครับเนาะ จังไงงวดนี้
ว่าสิปังคือเก่าล่ะครับ
ปังคือเก่า
เฮาได้เงินนี่กันนะครับ
เออ เอา
มั่นใจครับ
ให้โชคให้หมานนะเซียนดินนะ
ครับ ให้โชคให้หมาน
เอา พ้อกันคลิปหน้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ